อายุน้อยร้อยล้านจากบริษัท 200 กว่าล้าน 300 ล้าน ติดลบทางบัญชี 100 กว่าล้านภายในเวลา 2 ปี อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเข้าใจผิดเองว่าเราทำได้ การที่เราอาจจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์นักธุรกิจเก่ง แล้วเข้าใจผิดเองว่าเราเก่งเหมือนเขา มันเกิดขึ้นเพราะว่าเราไม่รู้ เราคงศึกษาน้อยเกินไป เราคงคิดว่ามันคงจะง่ายเหมือนที่ผ่านมา สิ่งที่เราเคยภูมิใจในตัวเอง สิ่งที่เราเคยรู้สึกว่าเราเก่ง สิ่งที่เคยคิดว่าเรามีความสามารถ มันไม่แน่ใจ มันแบกอะไรต่างๆไว้ ซึ่งตอนหลังมันเพิ่งเรียนรู้ว่าคือมันคือเปลือกของตัวเราเองที่เราแบกมันเอาไว้ ก็ได้บทเรียนหลาย ๆ อย่าง เราอาจจะยึดถือว่าเราอยากจะเป็นคนที่เก่ง แล้วเราไม่ได้เป็นคนอย่างที่เราคิด เราต้องเยียวยาตัวเองว่าเฮ้ยถ้ามึงไม่ใช่คนแบบนั้นได้ ก็ยังมีบางคนที่รักมึงอยู่ ยังมีครอบครัวมึงอยู่ ยังมีเพื่อนมึงอยู่ ผมว่าการทำความเข้าใจอันเนี้ยมันก็ต้องใช้เวลา วันที่บิ๊กไบค์มันล้ม มันไม่เหมือนจักรยานล้ม มันก็ต้องสะบักสะบอม ถ้ามึงยังไม่ตายหาวิธีจัดการได้